สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาอัปเดตในเรื่องของการติดตามเรื่องของการเคลมประกันโควิดของบริษัทอาคเนย์นะคะ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วนะคะพี่ฝนทำเรื่องของการเคลมของบริษัทอาคเนย์ไว้นะคะ เป็นการเคลมโควิดผ่าน Line ซึ่งเป็น Line ตัวใหม่ที่อาคเนย์ทำออกมานะคะ เพื่อบริการในเรื่องของการเคลมโควิดแบบเจอจ่ายโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะมีเมนูของการติดตามเคลมประกันโควิดนะคะ ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งเมนู ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่มีเมนูนี้นะคะ ตอนที่ทำเคลมนะคะ มีแค่ว่าแจ้งเลขรับแจ้งแล้วก็มีเมนูให้คลิกติดตามนะคะ แต่พี่ฝนลองทำแล้วคลิกติดตามแล้วไม่สามารถติดตามได้นะคะ แต่ณวันนี้นะคะ Line ของอาคเนย์นะคะ มีการขึ้นเมนูใหม่ขึ้นมานะคะ เป็นเมนูที่สองเห็นไหมคะที่เขียนว่า new นะคะ แล้วก็ติดตามสถานะเคลมประกันโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้อประกันโควิดของอาคเนย์ไว้ให้คุณแอดไลน์อาคเนย์ไลน์นี้ไว้นะคะ หรือใครที่กำลังทำเคลมอยู่ อยากติดตามสถานะเคลมของตัวเองก็ให้แอดไลน์ของอาคเนย์ไลน์นี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะพี่ฝนจะ ติดตามสถานะเคลมของลูกค้าที่ฝนทำเคลมในคลิปของการเคลมอาคเนย์ครั้งที่แล้วนะคะ ให้กับทุกคนดูนะคะว่าเมนูที่ขึ้นมาตรงนี้สามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะคะ เราคลิกเข้าไปที่เมนูติดตามเลยนะคะ
เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ระบบจะให้เรายอมรับเงื่อนไขนะคะ เราก็กดยอมรับเงื่อนไข แล้วก็มีข้อมูลให้เรากรอกนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ เป็นชื่อนำหน้านะคะ ชื่อสกุลนะคะ เลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด แล้วก็เบอร์โทร จากนั้นคลิกดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ระบบก็จะแสดงสถานะการเคลมของเราขึ้นมาให้เราดูนะคะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะก็จะมีเลขที่กรมธรรม์ชื่อผู้ประกัน เลขรับแจ้ง แล้วก็อยู่ในระหว่างการพิจารณานะคะ จะเขียนข้อความให้เราได้เห็นว่า ตอนนี้นะคะ บริษัทกำลังพิจารณาการเรียกร้องสินไหมของท่าน และจะดำเนินการแจ้งผลอนุมัติอย่างเร็วที่สุดนะคะ ก็ถือเป็นการเช็คสถานะเคลมที่สะดวกรวดเร็วนะคะ และก็ทุกคนสามารถทำได้ตลอดเวลาด้วยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ หากมีอะไรใหม่ๆนะคะ พี่ฝนก็จะเอาข้อมูลมาลงให้ในช่อง YouTube นะคะ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกันด้วยนะคะ ข้อมูลไหนที่มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ถึงคนอื่นๆ ให้กับพี่ฝนด้วยนะคะ เพื่อให้เขาได้รับประโยชน์ร่วมกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ